สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ Virgin Tarot นะคะ ยิปซีสาวที่รู้ใจคุณนะคะ วันนี้นะคะหลาก็ยังเป็นไพ่แบบสี่ใบเหมือนเดิมนะคะ มาในเคสที่ แปด นะคะ สำหรับคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่หลาลงสอบแลบคลิปกับครูไปนะคะ บอกได้เลยว่าตื่นเต้นมากนะคะ ไม่ได้คิดว่าครูจะสอบในวันนั้นนะคะ แต่หลาก็สามารถผ่านมาด้วยดีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หลาก็ไม่ได้โชว์หน้าตัวเองนะคะ แต่โชว์หน้าไพ่นะคะไพ่ที่หลาใช้ในวันนี้เรียกว่า Morgan Greer นะคะ เป็นไพ่สีสดใสนะคะ ไซส์ที่หลามีจะเป็นไซส์เล็กกว่าไซส์ปกตินิดนึงนะคะ แต่หลาก็ภูมิใจกับชุดนี้นะคะ เพราะเป็นชุดที่ครูให้มานะคะ สำหรับเคสในวันนี้นะคะ ก็เป็นเคสที่หลาลงโพสต์ไปในวันก่อนเกี่ยวกับเคสเนื้อคู่นะคะ เรามาเริ่มอ่านกันเลยนะคะ สำหรับหลายๆคนที่เข้ามานะคะ บอกว่าหลาเนี่ยนะคะ วางไพ่กลับหัวหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ เจ้าชะตานะคะ เปิดได้ไพ่กลับหัวหมดเลยนะคะซึ่งคำถามที่เจ้าชะตาถามนะคะ ก็เป็นคำถามที่ยอดฮิตติดลมบนนะคะ สำหรับหลายๆเคสที่หลาทำมานะคะ เป็นคำถามยอดฮิตเลยทีเดียวนะคะสำหรับเคสในวันนี้นะคะ ก็ใบแรกนะคะได้เก้าถ้วยหัวกลับนะคะ ใบที่สองได้เจ็ดถ้วยหัวกลับนะคะ ใบที่สามได้ Temperance หัวกลับ และใบสุดท้ายได้หกถ้วยหัวกลับนะคะ หลาก็อ่านไปที่ใบแรกนะคะ ดูจากสภาวะเจ้าชะตานะคะ สภาวะเจ้าชะตานะคะถ้ามีคนเข้ามานะคะ หรือว่าเจ้าชะตาไปหลงรักใครบอกได้เลยว่าปวดหัวมากนะคะ เพราะว่าอาจจะไปหลงรักคนมีเจ้าของแล้ว หรือคนที่ภายนอกดูดีค่อนข้างมากนะคะสำหรับใบถัดไปนะคะ ก็คือเจ็ดถ้วยหัวกลับนะคะ เจ้าชะตาคิดยังไงกับปัญหานะคะ คือตอนนี้นะคะ เจ้าชะตามีความแบบหมกมุ่นอยู่ในโลกของตัวเองนะคะ ไม่กล้าทำอะไรนะคะ ได้แต่ฝันนะคะ แล้วไพ่ถัดไปนะคะ ก็เป็นสิ่งที่เจ้าชะตาคิดนะคะคำตอบในใจนะคะ เนื่องจากว่าได้ไพ่ Temperance หัวกลับนะคะ ก็มองถึงความอ่อนล้าความเหนื่อยนะคะ คือเจ้าชะตาอยากจะถอนตัวจากความรักนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ เจ้าชะตาได้ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปมากนะคะ ก็อาจจะรู้สึกว่าอยากจะปล่อยวางนะคะ จนถึงใบสุดท้ายนะคะ เป็นใบหกถ้วยหัวกลับนะคะ ก็มองว่าเหมือนทุกอย่างไม่เป็นในแบบที่เจ้าชะตาคิดไว้นะคะ หลายๆคนก็ถามว่าอ้าวมันขึ้นตรงไหนว่าเนื้อคู่นะคะแต่จริงๆแล้วถ้ามองจากไพ่นะคะ ก็ต้องถามเจ้าชะตากลับไปว่าเจ้าชะตาน่ะอยากมีหรือเปล่านะคะ ซึ่งเจ้าชะตาก็บอกนะคะว่าไม่ได้อยากมีนะคะ แต่ก็อยากจะลองถามดูนะคะว่าจะมีโอกาสได้เจอไหมนะคะสำหรับในเคสนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งและฝากติดตามหน้าเพจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ